เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของคณะศิลปกรรม มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ รู้สึกเป็นความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ มีโอกาสต้อนรับท่านนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในคณะศิลปกรรม มหาวิทยาลัยบูรพานะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ และหวังว่าท่านทุกท่านจะได้รับความสุขกับการชม
นิสิตและและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ และก็
นะครับและกิจกรรมพิเศษนะครับ ท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ ท่านศิลปินนะครับแล้วก็ นิสิตนะครับนักเรียนแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่าน
หนึ่งสองสาม สองสาม หนึ่งสองสาม
ค่ะเชิญเชิญตัดได้เลยนะคะท่านประหลัดขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณน้องๆนะคะ เดี๋ยวเรียน
รูปนะครับ